เป้ย ปานวาด นุ่งวันพีชเผ็ดเด็ดสะดุ้งทะลุไอจี ขึ้นชื่อความเซ็กซี่เบอร์ต้นๆของเมืองไทยสำหรับนักแสดงสาวเป้ย ปานวาด ถึงแม้ว่าเธอจะมีลูกสองแล้ว แต่ความแซ่บก็ไม่ลดลงเลยค่ะ แถมหุ่นยังเป๊ะปังเหมือนคนไม่มีลูก ล่าสุดทำเอาไอจีร้อนระอุ เมื่อสาวเป้ย ปานวาดแพ็คกระเป๋าไปพักผ่อนที่ทะเลแหม่แหม่แหม่ไปทะเลทั้งที เจ้าตัวก็ขอเปลี่ยนลุคมาสายแซ่บบ้าง ด้วยการนุ่งวันพีชคล้องคอสีเขียวเหนียวซับ ลายผลไม้แหวกด้านข้างโชว์สัดส่วนสุดปัง อวดอกตุ้มเต็มตา ที่หนุ่มๆเห็นแล้วต้องตะลึงตาค้างกันเป็นแถวเลยค่ะ เพิ่มออร่ากลางแดดด้วยผิวขาวโอโม่สุดๆ ซึ่งงานนี้ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนุ่มๆหนักมาก เข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมยังชมว่าแซ่บมากแม่